การเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหาร การเลือกวัตถุดิบเพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารนั้นควรเลือกที่สดใหม่ สะอาด และปลอดภัย การเลือกซื้อผักผลไม้ ผักกาดขาว ควรเลือกที่มีเนื้อแน่น น้ำหนักมาก ไม่มีรอยช้ำหรือเหี่ยว ใบสีเขียวอ่อน ไม่แก่จัด แตงกวา ควรเลือกที่มีสีเขียวสด ไม่ขรุขระ ผลมีลักษณะตรงกลม ผักบุ้ง ควรเลือกที่ลำต้นอวบ ไม่อ่อน มีใบและยอดติดอยู่ ใบมีสีเขียวสด ไม่มีรอยช้ำ ส้มเขียวหวาน ควรเลือกที่ผลกลมแป้น เปลือกบาง และไม่มีรอยช้ำ การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ ควรเลือกที่สดใหม่ สะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็น แบ่งได้เป็น2ประเภทดังนี้ 1. สัตว์บก เช่น เนื้อไก่ ควรเลือกที่มีสีชมพูอ่อน ไม่มีเลือดไหลซึม สีไม่ซีด เนื้อวัว ควรเลือกที่มีสีแดงสด ไม่เขียวคล้ำ ไขมันมีสีเหลือง และไม่มีเม็ดสาคูหรือไข่พยาธิ 2. สัตว์น้ำ เช่น หอย ควรเลือกหอยที่ปากปิดสนิท หรือหุบลงทันทีที่สัมผัส อยู่ในสภาพที่ดี และสด ตัวหอยไม่ขาด ปลา วิธีการเลือก หนังมัน ตาใส เหงือกแดง และท้องไม่แตก กุ้ง ควรเลือกซื้อที่หัวติดแน่นอยู่กับลำตัว ตาใส ตัวใส เปลือกใส มันกุ้งมีสีแดง ปู ควรเลือกตัวที่หนัก เนื้อแน่น และไม่มีกลิ่นเหม็น การเลือกซื้ออาหารแห้ง อาหารแห้งคืออาหารที่ผ่านกระบวนการประกอบอาหารหรือแปรรูป เช่น การอบ การตากแห้ง การดอง เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำถูกกำจัดออกไป ซึ่งอาหารเหล่านี้เก็บได้นานกว่าอาหารสด เช่น พริกแห้ง ปลาเค็ม ไข่เค็ม กะปิ อาหารกระป๋อง ตัวอย่างการเลือกซื้ออาหารกระป๋อง ต้องบรรจุในภาชนะที่ปิดมิดชิด สะอาด กระป๋องต้องไม่บุบเบี้ยวหรือเป็นสนิม มีเครื่องหมายอย.แสดงว่าผ่านการขึ้นทะเบียนตำรับอาหารและยา บอกวันเดือนปีที่ผลิตสินค้าหรือวันหมดอายุ เช่น ผลิตเมื่อ 08 09 19 หมายความว่าผลิตเมื่อวันที่ 8 กันยายน ค.ศ. 2019 หรือ พ.ศ. 2562 บอกวันหมดอายุ เช่น 08 06 22 หมายความว่าควรบริโภคก่อนวันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2022 หรือ พ.ศ. 2565 ตัวอย่างการเลือกพริกแห้ง กระเทียม และถั่วต่างๆ ควรเลือกพริกแห้ง กระเทียม และถั่วต่างๆ ที่แห้งสนิท ไม่มีรอยแมลงกัดแทะ ไม่ขึ้นรา และไม่มีกลิ่นอับ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนเขียนบอกวิธีการเลือกวัตถุดิบที่จะนำมาประกอบอาหาร 3 ชนิด ว่านักเรียนมีวิธีเลือกอย่างไรลงในสมุด พร้อมวาดภาพและระบายสีวัตถุดิบที่นักเรียนเลือกมาให้สวยงามค่ะ